ฮะ เออ อีกเครือเดือดละว่าเงินเขา
ไปหรือเปล่าวันนี้
เพิ่งจะนึ่งข้าว
เพิ่งจะนึ่งข้าว ยังไม่ไป พรุ่งนี้ก่อนบ่ อ่ะ โอเค พรุ่งนี้ก่อนก็พรุ่งนี้ เอา ขอเงิน 20 บาท โอ้
เพราะว่าให้เด็กให้อาส่วมผมเจ้าเตี้ยให้พระคนเตี้ยว่าประเทศจะมากันไหนแต่ละคนมันไม่มีอ่ะ
เอ้า
บ่ต้องมาบัดบงอีก
เออ
โอ้ เยอะขนาดบัดบงนะ
ฮะ เอาหมดเลยนี่ ไม่รู้กี่บาท
เออ
โอ้ เกิน 20 แล้วนะ โอ้ น่าจะ
ดี
เท่าไหร่
ดี
เฮ้ย ไม่ใช่สิ เท่าไหร่ 40 เปล่า
เด้อ
เออ
20 25 บาท มีปลาทูมาเข่ง
เออ ปลาทูหนึ่งเข่ง เออ ไป
เจ้าว่าคนโปโยว่าจะไหนกัน
เออ เอา ซักผ้าอีกแล้ว
จ้า ในโน่นเด้อ เด้อ แค่เด้อ เพลงเด้อ เดือนไหนเด้อ อันนี้เพลงสมองหัวใจเธอ 40 บาท มา เอามาเพลง เอามาเพลง
นะ โอเคครับ ทุกท่าน เดี๋ยวก็จะเดินทาง
ตั้งใจรถ